สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองนะครับกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทางช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองนะครับ ก็ได้มีนะครับ อ่าโปรโมชั่นนะครับดีๆนะครับ ของอินเทอร์เน็ตนะครับ เครือข่าย truemoveH นะครับ สี่จี เน็ตไม่อั้นนะครับ เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ มาแนะนำทั้งหมด แปด ตัวนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับของเครือข่าย TrueMove นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้ เจ็ด วัน หรือว่า หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ไม่ทันก็ให้จดหรือว่าแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สอง ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สามของเครือข่าย TrueMove นะครับ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าแปด สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปกันนะครับ ตัวที่สี่นะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สี่ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ให้ทุกคนกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน สิบ จิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่หกกันนะครับ ตัวถัดไปโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่หก ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนห้าจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ถึง สามสิบ วัน ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตพม่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตพม่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาไทยก็สามารถกด เก้าสี่ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ให้เรากดหนึ่งนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนนะครับ ข้อความให้เป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าใครจำไม่ได้ก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือของหน้าจอได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้คือตัวที่แปดนะครับ ให้เรากดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนหนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับทั้งหมด แปด ตัวนะครับที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็สามารถไปเลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ ก็ซิมที่ใช้นะครับ ต้องเป็นซิมเก่าเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าซิมที่เปิด อ่าไม่เกิน สาม เดือนนะครับ ไม่สามารถสมัครได้นะครับ ก็แล้วที่สำคัญอย่ามีเงินไว้ในซิมด้วยนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปนะครับ ให้จบได้เลยนะครับ อ่าอย่าไปกอคลิปนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้ข้อมูลต่างๆนะครับ แนะนำให้ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ก่อนที่เรา จะทำการนะครับ สมัครโปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตไปนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ